สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเจอแล้วค่ะ Sao Udon คนไกลบ้านค่ะมื้อนี้ Sao Udon ได้นะคะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น แล้วก็ใส่บักพริกหยวกหวานนำนี่ หมกห่อนๆเห็นบ่นี่อายห่วยๆอยู่นี่ ผักกระทุงเก่ามื้อวานนี่ล่ะบ่ได้ไปเก็บ มื้อนี้เพิ่มเติมได้ปลาแดกบองไอ้ <laughs> มีไอ้ เอฟ ซี คอมเมนต์รำคาญถาดหนูนี่ว่าซั่นเด้ รำคาญก็อดเอาเด้อเดี๋ยว <laughs> ไอ้หนูก็รำคาญคือกันล่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าหนูสิไปซื้อซื้อถาดใหม่ให้มันใหญ่กว่าเก่า แจ่วบองค่ะทุกคน แซ่บแห้งอันนี้ของพี่น้อง แซ่บอีหลีกินกับข้าวเหนียวมากินกับบักเขือข้าวเหนียวห่อนๆค่ะ หนึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่ง เพราะเป็นสี่ทุ่มแล้ววะ เพื่อนดิ ผักไอ้สะระแหน่ไอ้หมกหน่อไม้นี่อย่านางกะ ไปขอบ้านพี่เม่นะคะ อย่านางขอบ้านพี่เม่ หน่อไม้นี่ซื้อมาหมูนี่ซื้อมาแต่หลายมื้อละแต่โดนละ มาก่อนอื่นกินปลาแดก ปลาแดกปลาแดกปลาแดก เลิกงานคือเก่ามื้ออื่นมื้อสุดท้าย สิบอกว่ากลับมาฮอดเลิกงาน มะเขือมะเขือ เลิกงานกลับมาหาแม่ติว่ามื้อนี้วันหยัง ใกล้สิฮอดมื้อข้อยหยุดงานยัง ครับ ขาเพิ่นก็เรื่องเงียบเรื่องเงียบ อืม น้ำแห้ง มาค่ะ อืม อืม สุเกียวน้อง มื้ออื่น สิฮอดไปเฮ็ดงานนำ ใส่ผักอีตู่หลายๆค่ะ โอ้งามแห้งหลังบ้านถืกฝน อืม แซ่บค่ะ ฮ้อน ทุกอย่าง เนี่ย ปลาแดก หนูสั่งมาปุกไง ถุงไง หนูไอเอามาใส่กระปุก แซ่บอีหลี สั่งมาบ่ได้เอามาโฆษณาแต่ว่าผู้ใดอยากสั่งกะ สั่งออกมากินเอง พี่น้องคืออัน คนที่ เพิ่นเป็นเจ้าของหอที่แม่สาวอุดรไปอยู่นะ หนูเคยเห็นคลิปวิดีโอกับเพิ่นเทื่อนึงถ้าผู้ใดได้เบิ่งกันนั่นแหละค่ะ หมูแซ่บเหมือนทุกคนเลย ผู้ใดอยากสั่งกะ เพิ่นน่าสิมีเบอร์อยู่นะ นี่ น้ำจิ้ม ชาบูหมูกระทะรสเด็ดอันนี้ก็แซ่บแห้งสูตรแม่น้อง ไอเบอร์โทรศัพท์เพิ่นเด้อทุกคน ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ไลน์เพิ่นเขียนว่าน้องซ่า N O N G C ก็คือตัวตัว C zebra เนาะ zebra ตัว Z นะนะ A น้องซ่า four สี่ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ you see it เอา เห็นบ่เห็นกะซูมออเดอร์ ตามนั้น เพิ่นส่งทั่วประเทศไทย แต่ว่าอเมริกาว่ามีขาย แบบแห้ง หนูสั่งมากินเองหนูก็เลย คุณพ่อ หมูสามชั้นนะคะทุกคน สั่งถาดได้เนาะ เพิ่งแบบเพิ่งแบบ อืม สำแห้งหิวเขา อืม I heard you ข้างเหงือดเหงือดอยู่สุเกีย เอาอ่อนอ่อน แกงข้าวหวานคือแซ่บครับ มื้ออื่นสิเอา อันนี้ไปให้พี่เมย์คนละครึ่ง เอาอย่านั่งเพิ่นมาแกง อืม ทุกคนคะ เพิ่นมีหลายคนอยากให้หนูเว้าเรื่อง การทำเล็บนะคะ การทำงานทำเล็บที่อเมริกาแล้วก็ เงินเดือน จริงๆอะเงินเดือน ก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะอยู่อเมริกาเขาเจ้าบ่นั่นกันปานใดแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวหนูอะสิให้หนูได้ <laughs> ให้หนูได้รายรับเดือนสองอาทิตย์แรกก่อน เดี๋ยวหนูสิมาเว้าสู่ฟังเดี๋ยวสิมาเปิดเช็คพร้อมกัน เพราะว่า ทุกๆหม้องเขาเจ้าเฮ็ดบ่คือกันเนาะ มื้อนี้หมู่ส่งข้อความมาบอกว่า ฉันได้เฮ็ดงานได้เงินห้าร้อยเหรียญเห็นบ่ ห้าร้อยเหรียญกับ คูณสามสิบสี่นะคะ สาวอุดรได้บอกว่า สาวอุดรเฮ็ดได้ เท่าไหร่อ่ะ สองร้อยหกสิบ เพราะว่าสาวอุดรซา หนูบ่ฟังว่าข้าวเว้า แต่ว่าอืม แต่ว่ายังบ่ได้รวมทิปอะนะเขาถ้ารวมทิปก็สามร้อยกว่าขึ้นไป คูณสามสิบสี่ บัดนี้อะ นางอะ เขาเจ้าไอ้ คือมันคนละความคิดเนาะสาวอุดรไปเฮ็ดงานเพราะว่า สาวอุดรเพราะว่าค่าครองชีพมันสูงแม่นบ่ สาวอุดรเลยต้องการ เอ่อ รายได้ที่ จริงๆสาวอุดรมีรายได้อยู่แล้วแต่หมายถึงว่าสาวอุดรต้องการรายได้เพิ่มเข้ามาเติมส่วนที่แบบของแพงขึ้นจริงๆหนูก็บ่ได้ไปทำงานเพื่อจะหักโหมเจ้าของแบบรอดล้มรอดตายแบบตุ้ยต้องได้ยอดเท่านี้เท่านี้เท่านี้จั่งซี้นะ ไปเฮ็ดบางทีมันมันก็อยู่บ้านซื่อซื่อมันอยู่โดนมันก็เบื่อเนาะ เวลาได้กลับไปไปเฮ็ด อิหยังที่เจ้าของเคยเฮ็ดได้ไปเมาได้ไปแบบ เม้ามอยกับลูกค้าจั่งซี้ หนูอะ เขาเจ้าได้สองคนสามคนหนูอะเม้ามอยคนหนึ่งยังบ่เสร็จอยู่ จริงๆหนูบ่ได้เฮ็ดดีนะลูกค้าสิติดที่หนูอะ เว้าภาษาอังกฤษได้ ส่วนมากไอ้ คนอยู่ร้านเขาเจ้าเว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยได้แล้วเขาเจ้าก็บ่ค่อยเว้ากับลูกค้าเนาะ มีแต่ say hi Sao Udon ประมาณนั้น เน้นเว้าบ่เอาเน้นบ่เอาเน้นบ่เน้นจำนวน เฮาไปหาแบบเฮาเฮ็ดงานไปเฮาก็ม่วนไปนำเนาะ อันนี้คลิปนี้บอกให้ฟัง มันเพลินแต่ว่าก็สิไปแล้วล่ะ <laughs> เพิ่นสิด่าอย่าด่าหนูเด้อล่ะ ว่าหนูอิ่มแต่ว่าหนูแซ่บหนูอยากกินอีกนี่ มันแน่นเนาะ ข้าวก็สิหมดบ่อยากกินหลายปานใดแต่ว่าแซ่บแฮงอีหลีเดะแต่ว่ามันสินอนแล้วแหม บ่อยากย้านเป็นกรดไหลย้อนคือจั่งเพิ่นว่า สาวอุดรลานะคะเพราะว่าคลิปมันจะยาว